ตัวนี้เป็นอะไรครับตัวนี้
อันนี้เป็นกะทิราดค่ะกะทิราดมีแถมให้นะคะ สาขาไหนที่อยากจะรับไปขายกะทิราดเรามีแถมให้คือไม่ต้องทำอะไรเลยอาหารผักรองอย่างเดียวแล้วพร้อมขายได้เลยค่ะ จะเป็นปลากรายผสมปลาผสมเป็นปลาตระกูลเดียวกันค่ะ
อืม
อ่าเรียบร้อยพี่ตุ๊กนึ่งได้
นี่ครับ
ติดแก๊สเลย อันนี้ยังไม่สุกนะคะ
ครับผม
นึ่งไฟแรงสิบห้านาทีค่ะ
สิบห้านาที
ใช่ค่ะ
นะ
ทำไม่ยากค่ะทำไม่ยาก อันนี้หนึ่งชุดสี่กิโลกรัมนะคะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งถุงสี่ร้อยบาทกระทงหนึ่งร้อยใบห้าสิบห้าบาทหนึ่งชุดสี่ร้อยห้าสิบห้าบาทมีกะทิราดแถมให้ลูกค้าสามารถขายได้เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งชุดนะคะ
สวัสดีครับผมตลอนถ่ายคลิปนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดคลองถมสิงห์บุรีนะครับผมวันเสาร์นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับมาดูร้านนี้นะฮะทุกคนน่าสนใจมากๆนะครับห่อหมกปลากรายนะครับห่อละสิบบาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะฮะวิธีการทำของทางร้านกันนะครับ แม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้กำลังทำเป็นอะไรครับตัวนี้
อันนี้กำลังผักรองเป็นใบกระหล่ำค่ะกำลังจะนึ่งค่ะนึ่งไปขายไปนะคะทำใหม่ๆร้อนๆใช่ค่ะ
นึ่งไปขายไปทำใหม่ๆร้อนๆนะครับ
ใช่ทำใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ
ที่ร้านจะมีกี่แบบครับ
ที่ร้านจะมีใบยอกับกระหล่ำสองอย่างค่ะ
ใบยอกระหล่ำสองอย่างนะครับอันนี้เป็นกระหล่ำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่เป็นกระหล่ำแต่อันนี้เป็นใบยออ้าวใกล้เต็มแล้วแหละ วันนี้ วันนี้อยู่สาขาสิงห์บุรีค่ะสาขาของพี่ตุ๊กคนนี้นะคะ
อ๋อคนนี้คือเป็น
เป็นสาขาค่ะ
เป็นเจ้าของสาขานะครับ
ใช่เป็นเจ้าของสาขาสิงห์บุรีค่ะแต่พี่เป็นสาขาแม่ที่เป็น
สาขาแม่
เจ้าของแฟรนไชส์
ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วเจ้าของแฟรนไชส์ขายอยู่ตลาดไหนครับ
ของผมอ่างทองค่ะขายทุกวันจันทร์และกับพฤหัสค่ะ
ครับผมก็วันเสาร์ก็มาที่นี่ได้นะครับ
วันเสาร์ก็มาค่ะถ้าลูกค้าเรียกร้องให้มา <laughs> บางทีก็มาช่วยลูกสาขาขายถ้า
โอ้โหนี่คือห่อละสิบบาทถูกมากๆนะครับ
ใช่ค่ะสิบบาทค่ะ
ผมเห็นมีป้ายหน้าร้านบอกว่ารับแฟรนไชส์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีแฟรนไชส์ขายค่ะแต่ไม่เสียค่าแฟรนไชส์แม้แต่บาทเดียวนะคะขายส่งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับตอนนี้
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าสาขาค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าสาขาโอ้โห
ใช่ค่ะ
รอสาขาที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
ใช่ค่ะจากพะเยา
จากพะเยา
ใช่
นี่ผมมาจากพะเยา
<laughs> จากพะเยา
เหมือนพี่เขาจะรู้ว่าผมมาจากพะเยานะครับ
ใช่ค่ะพี่จ๋าสิบบาทจะชิมได้นะคะไม่อร่อยไม่ถูกปากไม่ต้องซื้อนะคะสิบบาทจ้า
นี่ครับผมสิบบาทนะครับผม
อันนี้บักลองใบยอนะคะซื้อสิบแถมหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋า <coughs>
ก็คือตัวนี้จะเป็นปลากรายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปลากรายผสมนะคะ จะเป็นปลากรายผสมปลาผสมเป็นปลาตระกูลเดียวกันค่ะ
อืมเป็นปลาตระกูลเดียวกันนะครับ
เป็นเนื้อปลา ใช่ค่ะปลาสลัดปลาสลัดแล้วก็มีปลากรายแล้วก็มีปลาเนื้ออ่อนผสมอยู่แต่ถ้าพี่เมื่อก่อนนะพี่เคยใช้ปลาปลากรายอย่างเดียวมันมันแข็งมาก มันไม่อร่อยพี่ก็เลยต้องดัดแปลงเอามาผสม
อ่าก็คือเราดัดแปลงปรับสูตรใหม่นะครับ
ใช่ค่ะมันถึงได้ลงตัว
ใช่ไหมจ้าสิบบาทจ้า
อันนี้เรามาดูตอนสึกใหม่ๆร้อนๆนะคะอันนี้ก็จะฟูแบบนี้ค่ะ
อันนี้เราต้องทำอะไรต่อไหมครับ
อันนี้คือโรยกะทิโรยใบมะกรูดแล้วก็พริกพร้อมขายได้เลยค่ะนึ่งไฟแรงสิบห้านาทีนะคะ อ่ะพี่โตเอาขึ้นเลยลูกค้ารอ
ไม่มีก้างไม่คาวไม่ผสม
ตัวนี้เป็นอะไรครับตัวนี้
อันนี้เป็นกะทิราดค่ะกะทิราดมีแถมให้นะคะ สาขาไหนที่อยากจะรับไปขายกะทิราดเรามีแถมให้คือไม่ต้องทำอะไรเลยอาหารผักรองอย่างเดียวแล้วพร้อมขายได้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากสาขาพี่ตุ๊กด้วยนะคะสิงห์บุรีค่ะ
สาขาที่ผมถ่ายนะครับทุกคนอยู่สิงห์บุรีนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแม่ค้าน่ารักน่ารัก อันนี้แล้วก็โรยพริกโรยใบมะกรูด แต่งหน้าพร้อมขายค่ะ
อันนี้กระหล่ำเราจะไม่โรยพริกนะคะ
เพื่อเป็นการจำง่ายของแม่ค้า
ตัวนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นกะหล่ำค่ะ
ตัวนี้เป็นกระหล่ำนะครับ
ใช่ค่ะผักรองจะเป็นกะหล่ำนะคะ อ่าพร้อมขายค่ะ หมกปลากรายสิบบาทจ้าทำใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะสิบบาทจ้า สิบบาทจ้า ร้อนๆเลยจ้า ไม่มีก้างนะคะ
ไม่มีก้างไม่คาวนะจ๊ะสิบบาทจ้า หมกปลากรายไหมจ๊ะสิบบาทจ้าใหม่ๆร้อนๆกันเลยจ้า หมกปลากรายไหมจ๊ะสิบบาทจ้า
ใครที่ยังไม่มีอาชีพนะคะห่อหมกเป็นตัวเลือกได้นะคะ
ไม่มีก้างไม่คาวค่ะใหม่ๆร้อนๆเลยนะจ๊ะสิบบาทจ้า ใหม่ๆร้อนๆกันเลยนะคะมีกระหล่ำกับใบยอจ้ารับอะไรดีคะ ใบยอจ้า ได้จ้าของเราแช่เย็นไว้เช้าได้นะคะ แวะชมแวะดูก่อนได้ค่ะคุณพี่จ๋า ไม่มีก้างไม่คาวไม่ผสมแป้ง
นี่ครับวันนี้เตรียมมากี่กระทงครับวันนี้
พี่จ๋า วันนี้เตรียมมาห้าร้อยกระทง
ห้าร้อยกระทงนะครับ
ใช่ค่ะ <coughs> ของสาขาพี่ตุ๊กยอดเขาจะอยู่ที่ห้าร้อย
อ่า
ใช่ค่ะแต่ถ้าสาขาแม่อยู่ที่อ่างทองอ่ะวันพฤหัสหนึ่งพันสองร้อยกระทงค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยกระทง
ใช่ค่ะวันพฤหัสอ่ะ
โอ้โห
อันนี้เป็นสาขาลูกสาขาพี่ตุ๊กเขาจะได้อยู่ห้าร้อยกระทง
ครับผม นี่นะครับใครที่ใครที่สนใจนะครับอาชีพค้าขายนะครับ
ใช่ค่ะ
วันละสี่ร้อยห้าร้อยกระทงนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับทุกคน
บางคนขายดีกว่าสาขาแม่อีก
สามปีปลดหนี้ไปประมาณเจ็ดหมื่นนะคะ
โอ้โห พี่ใช่ไหม
จริงๆ
จริงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
พี่ส่งรายวันวันละสามพัน
ตอนนี้ไม่มีหนี้ไม่มีอะไรแล้วนะโอ้โหคือชีวิตแบบ
ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว สามปีปีนี้ก็ปีที่สี่
สบาย ครับผมโอ้โห นี่ครับ
อยากจะบอกว่า อี เอ ไม่เคยขายฝันนะคะขายความอดทนและความพยายามค่ะ
นะครับ ใครที่มีความอดทนมีความพยายามนะครับ
ใช่ค่ะ ความขยันใช่ค่ะ
ตั้งใจนะครับค้าขายนะฮะซื่อสัตย์ในอาชีพนะครับผมทุกคนนะฮะสามารถอยู่รอดใน
ต้องตั้งใจใช่ค่ะอย่างพี่ตุ๊กอะเขาตั้งใจตั้งใจจับวันแรกที่ยืมขอยืมซึ้งวัดนะ
ยุคสมัยนี้ได้นะครับ ครับ
ยืมซึ้งวัดด้วยนะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยืมซึ้งวัด
ไม่มีตังค์ซื้อซึ้ง
ตอนนี้เอาไปคืนวัดแล้วเนาะ
คืนวัดแล้ว
ซื้อใหม่แล้วนะ
<laughs> จากที่ไม่มีโตกแบบนี้พี่ตุ๊กอะ <coughs> มีถาด เขาสู้จนถึงทุกวันนี้จะมีหน้าร้านเป็นของตัวเอง
ครับผมแล้วพี่เอตอนนี้ยังรับออกงานนอกสถานที่อยู่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ก็รับรับออกงานนอกสถานที่ค่ะงานทำบุญงานแต่งงานบวชงานกฐินผ้าป่า
ไม่มีก้างไม่คาวไม่ผสมแป้งนะจ๊ะสิบบาทจ้า
รับออกงานหมดเลยค่ะอย่างสาขาเขาก็เขาก็รับงานเหมือนกันค่ะ
ครับผมอ่าเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรนะครับพี่เอแล้วก็
ใช่ค่ะ พี่ตุ๊ก
สาขาพี่ตุ๊กไว้ให้ด้วยนะครับ
ได้
จ้าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม นี่วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่ให้ตลอดถ่ายคลิปนะครับมีโอกาสได้มา ถ่ายทำนะฮะมาดูวิธีการทำนะครับของทางร้านนะครับ
ไม่มีก้างไม่คาวนะคะแวะชมแวะซิมก็ได้จ้า
โทรหาได้ตลอดเวลานะคะลูกค้าคนไหนที่อยากจะรับไปขาย
อืมครับผมนี่ครับอันนี้เป็นใบยอ
ใช่ค่ะ
หมกปลากรายไหมจ๊ะ ใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า
อันนี้คือเราจะทำทีเดียวเลยใช่ไหมครับห้าร้อยห้าร้อยกระทง
เราทำไปขายไปเพื่อที่จะได้ไม่เหลือ
ครับทำไปขายไป
<coughs> เรา ใช่ค่ะทำไปขายไปนึ่งไปให้ลูกค้าได้ร้อนๆค่ะ <coughs> ลูกค้าท่านใดรับไปไม่จำเป็นต้องขายสิบบาทนะคะ
แป้งนะจ๊ะสิบบาทจ้า
อ่าเรียบร้อยพี่ตุ๊กนึ่งได้อ่ะ
นี่ครับ
ปิดแก๊สเลย อันนี้ยังไม่สุกนะคะ นึ่งไฟแรงสิบห้านาทีค่ะ
สิบห้านาที
ใช่ค่ะ
นะ
ทำไม่ยากค่ะทำไม่ยาก
จ้าไม่เป็นไรค่ะ
ตัวนี้จะเป็น กะหล่ำนะครับผมอันนี้จะเป็นใบยอนะครับ
<coughs> กระหล่ำค่ะ
นี่ฮะ
ขอบคุณนะคะ
ห่อละสิบบาทนะครับผม อันนี้คือซื้อสิบแถมหนึ่งโอ้โห
แถมหนึ่งค่ะ
โปรโมชั่นนะฮะสุดๆนะครับผม
สิบบาทไม่มีก้างไม่ใส่แป้งนะคะสิบบาทจ้าพี่จ๋าชิมได้นะคะไม่อร่อยไม่ถูกปากไม่ต้องซื้อนะคะสิบบาทจ้า ซื้อสิบแถมหนึ่งนะคะห่อหมกปลากรายไม่มีก้างนะคะ หมกปลากรายสิบบาทจ้า ห่อหมกปลากรายสิบบาทไม่มีก้างนะคะ ชิมได้นะจ๊ะพี่ไม่มีก้างค่ะไม่อร่อยไม่ถูกปากไม่ต้องซื้อจ้า
ได้ของสาขาเขามาโปรโมท
<laughs> ขอบคุณนะคะพี่ฝากร้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะหมกปลากรายสิบบาทจ้า อันนี้หนึ่งชุดสี่กิโลกรัมนะคะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งถุงสี่ร้อยบาทกระทงหนึ่งร้อยใบห้าสิบห้าบาทหนึ่งชุดสี่ร้อยห้าสิบห้าบาทมีกะทิราดแถมให้ลูกค้าสามารถขายได้เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งชุดนะคะ มีกำเงิน แบงค์แดงมาซื้อได้สามารถมีอาชีพได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหลักร้อยหลักหลักหมื่นหลักพัน
อืมนี่ครับผม
หลักร้อยซื้อได้
แบงค์แดงสี่ใบห้าใบมีทอนนะทุกคนค่ะได้ไปอย่างนี้ไปสร้าง
ใช่ค่ะ
ถ้า
อาชีพได้เลยนะคะ
ลูกค้าซื้อไปสามารถเก็บเย็นได้กี่วันครับแบบนี้
ใส่ลังน้ำแข็งมีน้ำหล่ออยู่ได้ สี่ห้า วันใส่ตู้ฟิตอยู่ได้ สิบสี่ วันค่ะ
โอ้โหแสดงว่าเก็บได้นาน
เราจะส่ง เก็บได้นานค่ะ
แต่ที่จริงคือไปนี่ถือคือขายไม่
ขายได้เลยค่ะ
วันสองวันก็หมดแล้วเนาะ
หมดหมดค่ะ
<laughs> เพราะว่าขายดีอยู่แล้วนะครับ
ก็ ใครอยากมีอาชีพนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทุนน้อยก็คือเอาเซตเล็กไปก่อนก็ได้นะคะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมครับผม
แต่ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็มารับที่บ้านได้
ขายเหมือนเราก็ได้
ครับผมนี่ผมให้ดูนะครับทุกคนอันนี้คือง่ายๆเลยนะฮะตัวนี้คือซื้อไปนะครับแล้วก็จะมีใบตองให้ด้วยนะครับอันนี้คือ
เลยนะคะอยู่ชัยโย ใช่ ร้อยใบ
ร้อยใบนะครับแล้วก็จะมีเป็น
ห้าสิบห้า กะทิราดค่ะ
กะทิราดนะครับผมง่ายๆเลยนะครับ
คือไม่ต้องไปทำอะไรเลยค่ะแค่หาผักรอง
ครับผม โอ้โห
ก็วิธีหยอดก็คืออยู่ในคลิปเรียบร้อย
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีวิธีทำให้ให้ลูกค้าโทรมาหาโทรได้ตลอด
อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะบางคนตีหนึ่งตีสองออกตลาดนัดเช้าทำไม่เป็นก็โทรหาพี่พี่ก็เลยให้คำแนะนำได้ทุกคนค่ะ
ขายไข่โจ๊กหน้าบ้านพอดี
ไปเลย
นี่นะครับใช้เวลานึ่งประมาณกี่นาทีนะครับ
สิบห้านาทีค่ะ
สิบห้านาทีนะครับ
ห้านาทีไฟแรงนะคะ
สิบห้านาทีไฟแรงนะฮะ
อันนี้เราจะโรยหน้านะคะอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ
เยิ้มๆเลยจ้ะกะทิเราแถมให้ นี่อันนึงเออ เออ ที่นึงเอ๊ะไม่เออ สิบบาทจ้าชิมได้นะคะแม่อร่อยไม่ถูกปากไม่ต้องซื้อนะจ๊ะพี่จ้าสิบบาทจ้า
กะหล่ำของเราไม่โรยพริกนะคะใบยอเราจะโรยพริกนะคะ
นี่โรยพริกก็ได้มันได้สวยๆนะ จะทำ
อ่านะครับก็แล้วแต่เลยเนาะ
ใช่แล้วแต่ลูกค้าค่ะ
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ว่าจะใส่หรือไม่ใส่
แต่ถ้าใส่ก็คือให้จำง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่ก็จะสวยงามค่ะ นี่คือใบยอใช่ไหมพี่ตุ๊ก
ไปยอมกับกะหล่ำ
อ่าใบยอกับกะหล่ำอ่าจ้าสนุกจ้ะ
นี่ครับผมอันนี้ก็คือ ทำไปขายไปนะครับทุกคนนะฮะอันนี้ก็คือพร้อมขึ้นขายแล้วนะครับ
ใช่ค่ะนึ่งร้อนๆขายเลยค่ะ ค่ะ ตัวคีบอันเดียวไง ตัวคีบมีอันเดียว เปล่าตัวคีบพี่มีอันเดียวใช่ไหม ร้อนๆเลยนะคะทำใหม่ๆร้อนๆเลยจ้ะ
ใหม่ๆร้อนๆกันเลยนะจ๊ะสิบบาทจ้า
ฝากร้านหน่อยครับผม
ฝากร้านหน่อยนะคะ
ปลากายจ้าสิบบาทจ้า
ฝากร้านหน่อยค่ะ ร้านน้องใจดีเจ้าขุนทองห่อหมกปลากรายบาย อี เอ นะคะ ท่านใดแม่ค้าคนไหนที่ยังไม่มีอาชีพ ห่อหมกของเราเป็นตัวเลือกได้นะคะ แล้วฝากร้านของพี่ตุ๊กสาขาสิงห์บุรีด้วยนะคะ
ฝากร้านสาขาสิงห์บุรีด้วยนะคะ ตุ๊กกี้ค่ะ ขายวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ที่คลองถมอ่างทองค่ะเอ้ยคลองถมสิงห์ค่ะ
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้ที่เดิมที่ประจำค่ะ
ตรงนี้นะ ครับผม ถ้าเป็นอ่างทองจะเป็นพี่เอนะครับผมถ้า
ใช่อ่างทองเป็น
อ่างทองจะเป็นเอค่ะ
เป็นที่นี่จะเป็นพี่
คลองถมสิงห์จะเป็นตุ๊กกี้ค่ะ
พี่ตุ๊กกี้นะครับผมอ่าห่อหมกปลากรายนะครับ ในราคาห่อละสิบบาทนะครับ ซื้อสิบแถมหนึ่ง
ใช่ค่ะสิบแถมหนึ่ง
แล้วก็ใครที่สนใจนะครับห่อหมกนะฮะ อ่าแฟรนไชส์นะฮะติดต่อมาทางเพจพี่เอนะครับผมได้นะครับ
ได้ค่ะ น้องใจดีเจ้าขุนทองห่อหมกปลากรายบาย อี เอ ค่ะหรือว่า Facebook เอวรรณพรนะคะ
ครับผม
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
ครับผมโอเคครับวันนี้ตลอดถ่ายคลิปต้องขอบคุณนะครับพี่เอแล้วก็พี่ตุ๊กกี้มากๆเลยนะครับที่
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
อนุญาตให้ตลอดถ่ายคลิปนะครับมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมใครที่สนใจนะครับบอกเลยนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับนี่นะฮะจากติดหนี้ทุกวันนี้โอ้โหแบบสบายเลยนะครับ
ค่ะ ยิ้มสวยแล้ว ยิ้มสวยแล้วเนี่ยเห็นไหม
ครับผมแล้วก็นี่จากอดีตเป็นอะไรนะครับ
แดนเซอร์
แดนเซอร์ทุกวันนี้
<laughs> ตอนนี้ทำห่อหมกอย่างเดียวแหละ
ห่อหมกอย่างเดียวนะครับผมสุดยอดมากครับพลิกชีวิตเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับผมโอเคครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะเป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณนะครับผม
ถูกแล้วอันนี้